สองนะครับถ้ำแสงเพชร พระปาง ป่าเลไลนะครับน้ำทิพย์แล้วก็พระสยามเทวาธิราช พระพุทธเจ้าน้อย ถ้ำ โคนอนนะครับ จะพาไปเที่ยวดูนะครับพาชมนะครับ อี พี ที่สอง ครับได้พาขึ้นเขาอยู่นะครับเข้าป่านะครับ ครับ ขับรถมาเรื่อยๆก็มาเจอ องค์ปู่นะครับ ก็ขึ้นบันไดมาอีกนิดหน่อยนะครับมาอยู่ในระหว่างทางกลางนะครับ ก็มาพบองค์พระประธานกับ เศียรปู่อยู่นะครับ นี่นะครับก็มาถึงถ้ำแสงเพชรแล้วนะครับ ทางเข้านะครับ เจอสิงห์ แล้วก็มา บูชาพระ พร้อมด้วย ที่ถ้ำแสงเพชรนะครับ มีปู่นาคาผู้ชงครับ อยู่ในถ้ำ พุทธรูปองค์ใหญ่นะครับตั้งอยู่บนเนิน เขานะครับ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ